เราจะมาต่อกัน part สองนะครับ part สอง part สองนี้เราเจอ โอ้ คีโอพัตตาครับ อืม ดูโหด
ไก่ ไก่ครับ ไก่ ไก่
ดูโหดครับ
ทุกคนเคยกินไก่กันไหมครับ
ผมไม่ ผม ผมไม่คิดว่าเขาเป็นไก่ครับ ผมคิดว่าเขาโหดกว่าคุณครับ
ผมนี่เหยียดหยามอย่างเดียวครับ
<laughs> ดับไฟไข่วะเนี่ย อ่า ผมได้เบิ้ลรัวครับ นี่ครับ เบิ้ลผมออกรัว สามหลังไปเลย
เบิ้ลอีกทีดิ เบิ้ลจริงๆด้วย
จัดให้ จัดให้ครับ เบิ้ลครับ
<laughs> อะไรครับ
โอ้ย
อะไรของคุณครับ คีโอพัตตาเอาไปกินแล้วครับ ดูดด้วยครับ ทีนี้
กูจะบ้าตาย
ตายเลยครับ ตายเลย
เฮีย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กู
โดนดูด ดูดออกมาดิ เออ
เมืองตัวเองด้วย เออ ดีเหมือนกัน
ต้องขอบคุณมัน
โอ้ย
ปล่อยมันไป ปล่อยมันไป ถ้าเขาไม่เต็มใจจะอยู่ อะไรเนี้ย
สร้างสองหลังก็ดี
เบิ้ลดี เบิ้ลดีเกินไปแล้วนะ
โอ้เขาได้เมืองคู่แล้ว
โอ้แปนออก โอ้โห จะบอกว่าเจ็บใจจุงเบย
อืม
จะดูดอีกปะเนี่ย
อ้าว ติดคุกครับ นี่ครับ มานี่เลย เออ อยู่แถบ
สิบสองเลยแล้วกัน หมวกออกดีนะครับเนี่ยเล่นโคอีเล่น เล่นหมวกเนี่ยออกดีเลย
แต่แปนไม่ออกนะครับ แปนไม่ค่อยจะออก
เป็นไม่ออกไม่เป็นไร เอาใหม่ หมวกออกดีเห็นปะ เนี่ย หมวกออกดี เบิ้ลน่ะ เออ เบิ้ลน่ะ ไม่ผิดอ่ะ ไม่ผิด เบิ้ลอยู่
ครับ ไม่ออกสักอย่างครับ
ผิดนะ ผิดนะนี่ผิด
<laughs> ไม่ออกสักอย่างครับ
รอดูตัวนี้
สี่เพื่อ
หน้าหมวดของสิบสอง
เฮ้ย เขามีเป็น
แปนแปน
เป็นสี่ดีไหม
เปิดบัญชีบัญชี ความคิดดีความคิดดี บัญชีทอยเก้าไปเลย อยากจะ
<laughs> เว้นสี่ครับ
อยากจะหัวเราะแบบภาษาญี่ปุ่นจังเลย
เออกูจะบ้าตาย อืม ออกมาหกนี่ผมร้องไห้ครับ อืม บินด้วย เอาแล้วไง
อืม ออกอีก
โอ้ธงออกด้วย
เวรกรรมเลยเนี่ย
งานงอก คือ
แม่งธงก็ไม่ออก เออ เอานี่ก่อนแล้วกัน ยังไงมันก็ปักธงอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันยึดได้
โอ้เอาแล้วไง
ใครบอกว่ามันไก่ครับโอ้โหพูดผิดพูดใหม่ได้เลยเนี่ย ไม่ใช่แล้ว
น่ากลัวแล้วครับ
ถ้ามันเบิ้ลอีกก็งืดหลายอะ
เงือดไหล
ภาษาบ้านๆนะครับ งืดหลาย
ผมไม่มี ไม่มีทางเลือกครับผมต้อง
เบิ้ลสองดิ
เบิ้ลสิบสองครับ
สอง สิบ
อืม
ไม่ต้องแช่
สร้างเลย
สร้างไปเลย สร้างตรงนี้
ไม่ออก เขาต้องไปปักธง
เขาปักธงตรงไหน เฮ้ย
โอ้เขาจะวิ่งผ่าน
เฮ้ย ผิดเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ โอ้เขาจะดูด
โอ้ดูดด้วย เจ็บไหมเนี่ย เจ็บไหมเนี่ย ดูดกูไม่เห็นพอตายเลยเนี่ย แต่ว่ามันจบได้ครับแพ้แล้วเนี่ย
คือปัญหา โอ้ย
ปัญหาอยู่ที่
ตรงนี้แหละครับ
อ่วยไก่ครับ
อย่านะครับ โอ้ยแพ้ โอ้
เออ
ยจะบ้าตาย
แม่งเอ้ย
แพ้ไก่ครับ โอ้
แม่งเหยียดย้ำแพ้เลย โอเคครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ
กดกดนั่นนะบอกเขากด
ก็ ยังไงก็
กดติดตาม
อย่าลืม <coughs> อย่าลืมกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ให้เด็ก
อย่างนี้สำหรับวันนี้ ยังไงก็ <coughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีกับอีเวนต์ นี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็กราบสวัสดีเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย